ไลลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างสลึมสลือ เมื่อสายตาเริ่มปรับให้ชัดได้ ไลก็เริ่มสังเกตเห็นว่าไฟบนเพดานช่างไม่คุ้นตาเสียเลย เธอหันมองซ้ายมองขวาเพื่อดูรอบๆห้องด้วยสติที่ยังไม่มั่นคงนัก ไลสะดุ้งเฮือกลุกโหยงขึ้นนั่ง ตอนนี้สติสัมปชัญญะของไลเริ่มกลับมาแล้ว
นี่มันไม่ใช่ห้องของเรานี่
ไลนึกทบทวนกลับไปว่าอะไรทำให้เธอมาอยู่ที่นี่ได้ พออะดรีนาลีนเริ่มลดลง ความมึนหัวก็เริ่มกลับมา ไลจึงเอนตัวกลับลงไปนอนที่เตียง
เมื่อคืน จริงด้วย เราดื่มกับพี่ญาติที่คลับนี่นา แล้วจากนั้นมันยังไงต่อนะ โอ้ยปวดหัวจัง เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
ไลนอนคิดย้อนเหตุการณ์ แล้วภาพเหตุการณ์เมื่อคืนก็ขึ้นมาในหัวแวบๆ
เราภาพตัดสินะ ตั้งแต่เล่นเกมตานั้น อืม แล้วยังไงต่อนะ อ้อแล้วพวกเขาก็ไปส่งเรา แล้วเราก็หลับ อืม เหมือนกับว่าพี่ญาติจะปลุกเราแล้วนี่นา เอ๊ะแล้วเราก็ไม่ยอมตื่น จริงด้วย
ไลสะดุ้งโหยงอีกครั้ง เธอรีบลุกขึ้นมาสำรวจร่างกายตัวเอง
เสื้อผ้าอยู่ครบ ไม่มีอะไรสึกกร่อน ไม่มีส่วนไหนบุบสลาย
ไลรู้สึกสบายใจอีกครั้งจึงนั่งลงด้วยความโล่งใจ ซ่าซ่าเสียงน้ำจากฝักบัวดังมาจากห้องน้ำ มีใครบางคนกำลังอาบน้ำอยู่ในนั้น ไลหันไปมองทางต้นเสียง
พี่ญาติ
ไลพึมพำเบาๆ
เราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ยังไงซะเขาก็เป็นแค่ลูกค้า แต่จะไปโทษเขาก็ไม่ถูกเพราะเรามันใจง่ายเอง โอ้ยอายจัง
ไลพึมพำสิ่งที่คิดเบาๆคนเดียวในขณะที่พยายามฝืนสังขารให้ลุกขึ้นกลับบ้านตัวเอง แต่ร่างกายก็หนักเสียเหลือเกิน ไลรู้สึกเวียนหัวมาก เธอจึงนั่งลงมือกุมหัวเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัว สักพักพออาการเริ่มดีขึ้นไลจึงเงยหน้าลุกขึ้น
ตื่นแล้วหรอ
เสียงชายหนุ่มที่เพิ่งเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำทักถามขึ้น ไลสะดุ้งโหยงอีกครั้งเธอหันขวับไปมองยังต้นเสียงญาติที่ตอนนี้กำลังเดินออกมาจากห้องน้ำในสภาพที่นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียว เผยให้เห็นรอยสักทั่วทั้งตัวของเขา
ทำไมรีบตื่นจัง นอนต่อสักนิดสิ
ไลหันมองญาติอย่างอึ้งอึ้งทึงทึง เธอรีบหลบตาเขาอย่างเลิกลักเพราะทำตัวไม่ถูก
เออ ขอโทษนะคะ เมื่อคืนเมามากไปหน่อย
ไลพูดอย่างเก้เก้กังกังโดยไม่มองหน้าญาติ
เดี๋ยวงั้น หนูกลับก่อนแล้วกัน
ไลพูดจบก็ลุกพรวดเพื่อที่จะกลับบ้านทันที ทันใดนั้น ญาติคว้าตัวไลมาโอบแล้วใช้มือขวาช้อนคางไลขึ้นมามองทำให้หน้าของไลตอนนี้อยู่ห่างจากหน้าของญาติไม่ถึงคืบสายตาของไลประสานกับญาติใบหน้าของเธอเริ่มร้อนเผาจนเปลี่ยนเป็นสีแดง มันร้อนมากถึงขั้นเริ่มมีไอน้ำระเหยออกมา
ยังดูเมาอยู่เลย นอนต่อเถอะนะ นี่เพิ่งจะหกโมงเช้าเอง ดูสิ หน้าแดงหมดแล้ว
ญาติพูดพร้อมกับเอามือมาคลำที่แก้มและหน้าผากของไลอย่างอ่อนโยน
ทำไมหน้าแดงขนาดนี้ มีไข้หรือเปล่า
ญาติพูดด้วยสีหน้าเป็นห่วง ไลก้มหน้าหลบตาญาติพร้อมผละตัวออกจากเขาเบาๆ
หนูไม่เป็นไรค่ะ หนูว่าหนูกลับบ้านก่อนดีกว่า เห็นหนูยังไม่กลับบ้านคิดว่าเพื่อนน่าจะเป็นห่วงแล้ว
ไลพูดยังไม่ทันจบเธอรีบเอามืออุดปากเพราะรู้สึกคลื่นไส้ ไลรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำเพื่ออาเจียน ไลยอมแพ้ต่อความเมาเพราะความสบายใจเมื่อคืนเธอก็เลยดื่มมากเกินไปหน่อยไลฟุบหมดสติคาห้องน้ำญาติก็เลยอุ้มไลกลับไปนอนที่เตียงแล้วไลก็ผล็อยหลับไปอีกครั้ง ญาติเปิดประตูห้องเข้ามาหลังจากกลับมาจากข้างนอกเขาถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแต่กางเกงบ็อกเซอร์แล้วก็ลงไปนอนบนเตียงที่มีไลนอนหลับอยู่ ไลตอนนี้นอนหลับอยู่ในเสื้อเชิ้ตสีขาวของญาติเนื่องจากตอนที่ญาติออกไปข้างนอกญาติได้สั่งแม่บ้านให้เข้ามาเช็ดตัวและเปลี่ยนชุดให้กับไลเพื่อที่ไลจะสามารถนอนได้สบายตัวขึ้น เวลาผ่านไปจนถึงเย็น ไลลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบใบหน้าของญาติที่นอนหลับอยู่ข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่แขนของไลพาดไปกอดญาติทั้งๆที่หลับอยู่อย่างนั้นส่วนแขนของญาติเองก็ได้โอบไลไว้เช่นกัน ไลมองหน้าญาติที่หลับอยู่ด้วยสายตาเคลิบเคลิ้มก่อนที่สักพักเธอจะเริ่มนึกได้ว่าตัวเองไม่ควรอยู่ที่นี่ไลจึงค่อยๆผละตัวออกเพื่อที่จะลุกขึ้น แต่ยังไม่ทันได้ผละออกแขนของญาติก็รัดตัวไลเข้ามากอดไว้แน่นขึ้น ญาติค่อยๆลืมตาแล้วก็เอี้ยวตัวหันมาหาไลเขาจูบที่หน้าผากของไลเบาๆหลายครั้ง จากนั้นริมฝีปากของญาติก็เลื่อนลงมาที่เปลือกตาของไล ไออุ่นจากริมฝีปากของญาติสัมผัสที่แก้มของไลเบาๆจากนั้นก็เลื่อนไปที่ปลายจมูก ไลหลับตาพริมหัวใจเต้นแรงตึกตักตึกตักตัวแข็งทื่อ ญาติพลิกตัวขึ้นมาคร่อมบนตัวไล แล้วเขาก็ประเคนจุมพิตให้กับเธอทั้งคู่กอดกันเกลียวราวกับงูเขียวเกี้ยวกันอยู่บนเตียงของญาติมือของญาติลูบไล้ไปทั่วตัวของเธอก่อนที่มือของเขามาหยุดอยู่ที่กระดุมเสื้อของไล ก่อนที่จะได้ถอดมันออกไลรีบจับมือญาติไว้แล้วเธอก็ผลักตัวเขาออกพร้อมกับขยับตัวเองลุกขึ้นนั่ง
ไม่ได้
ญาติมองไลอย่างไม่เข้าใจ
ไม่ได้
ญาติมองไลท์อย่างไม่เข้าใจ
ทำไม
คือ หนูไม่อยากมีอะไรกับคนที่ไม่ใช่แฟนนะ
ไลท์พูดเบาๆตอนนี้เธอมีสีหน้าลำบากใจอย่างมาก
ไลท์มีแฟนแล้วหรอ
ญาติถามด้วยความรู้สึกตกใจปนเศร้า
ไม่มีค่ะ
ไลท์รีบตอบปฏิเสธทันควัน
แต่หนูก็คิดว่า มันไม่ควร
เมื่อญาติได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาจากนั้นเขาเลยพูดขึ้นด้วยท่าทีจริงจัง
งั้นเราก็เป็นแฟนกันสิ
ไลท์รู้สึกอึ้งเล็กน้อยก่อนที่เธอจะมีสีหน้าลำบากใจเล็กๆอีกครั้ง
ไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะ ไลท์ไม่ชอบผมหรอ
ญาติถามด้วยสีหน้าไม่เข้าใจแล้วสายตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นผิดหวัง
ผมนึกว่า เราสองคน
ญาติพูดแค่นี้ก่อนจะเงียบไป ความจริงแม้ว่าไลท์จะมีความรู้สึกดีๆให้ญาติอยู่มากและค่อนข้างรู้สึกแตกต่างจากลูกค้าคนอื่นแต่ไลท์ก็ยังไม่ลืมกฎอยู่ข้อหนึ่ง ห้ามตกหลุมรักลูกค้า เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นลูกค้าพวกเขาก็แค่มาเที่ยวเพื่อหาความสำราญเท่านั้นเขาถูกใจเขาก็มาหาเขาเจอคนที่ถูกใจมากกว่าเขาก็ไปผู้หญิงกลางคืนอย่างไลท์ก็คงเป็นแค่หนึ่งในของเล่นหรือของสะสมชิ้นหนึ่งไว้ประดับความร่ำรวยของเขาเท่านั้นเมื่อเล่นจนเบื่อแล้วเขาก็คงจะโยนทิ้งไปง่ายๆตัวอย่างจากเพื่อนๆสาวนั่งดริ้งในคลับก็เห็นมาไม่รู้กี่คนแล้วเลิกทำงานไปเพราะมีลูกค้าขอเลี้ยงแต่สุดท้ายพอเขาเบื่อเขาก็ทิ้งแล้วก็ต้องกลับมาทำงานในคลับเหมือนเดิม ไลท์จึงตั้งใจกับตัวเองไว้ ว่าจะไม่เอาลูกค้ามาเป็นแฟนเด็ดขาด
คือ หนูยังไม่พร้อมนะคะ
ไลท์พูดบอกญาติไปด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ไล ไล
ไลท์สะดุ้งตื่นจากภวังค์เพราะเสียงเรียกของชายหนุ่มข้างๆลูกค้าของไลท์ยื่นแก้วมาทางไลท์เพราะทุกคนกำลังรอชนแก้วพร้อมกัน ไลท์ปั้นยิ้มเพื่อเข้าสู่โหมดทำงานแล้วก็ยกแก้วชนกับทุกคนที่นั่งอยู่กับไลท์ตอนนี้เป็นลูกค้าผู้ชายวัยรุ่นหน้าตาดีสองคน และลูกค้าผู้หญิงหนึ่งคน ลูกค้าชายคนหนึ่งเป็นลูกค้าของไลท์ส่วนอีกคนมากับแฟนที่เป็นลูกค้าผู้หญิง
พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ลูกค้าของไลท์พูดแล้วก็ลุกออกจากโต๊ะไป ไลท์ส่งยิ้มให้กับลูกค้ามองเขาเดินออกไปจนสุดสายตาแล้วแววตาของไลท์ก็เปลี่ยนเป็นเหม่อลอยอีกครั้ง ไลท์นึกย้อนกลับไปถึงเรื่องวันก่อนหลังจากที่ไลท์ปฏิเสธญาติไป ญาติก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีกเขาไม่ได้มีท่าทีโกรธและก็ไม่ได้บังคับฝืนใจไลท์ดูเหมือนเขาจะค่อนข้างเข้าใจและก็ให้เกียรติไลท์มากแต่ถึงอย่างนั้นแววตาของเขาก็แสดงให้เห็นถึงความผิดหวังอยู่พอสมควร แขนของใครบางคนคว้ามาที่ตัวไลท์เพื่อกอด ไลท์สะดุ้งโหยงหลุดจากภวังค์อีกครั้ง
น้องไล พี่ขอทรายหน่อยสิ เดี๋ยวมาครั้งหน้าพี่จะจองนะ
เสียงเมาๆของเพื่อนลูกค้าไลท์พูดกับไลท์ขณะที่แขนของเขาโอบไลท์ไว้แน่น ไลท์มองหน้าเขาอย่างงงๆลูกค้าคนนี้วันนี้มาเที่ยวกับแฟนตัวเองแท้ๆยังจะกล้าทำแบบนี้อีกช่างไร้ยางอายเสียจริงไลท์หันไปทางที่นั่งของแฟนสาวของเขาก็เห็นว่าไม่มีใครนั่งอยู่ดูเหมือนแฟนสาวของเขากำลังไปเข้าห้องน้ำเขาก็เลยใช้จังหวะนี้ในการเรื้อนใส่ไลท์ สายตาของไลท์เปลี่ยนเป็นเย็นชาพร้อมกับความคิดในหัว
อีกแล้วสินะ พวกผู้ชาย